เจอศพทารกแรกเกิดยัดถุงดำกองขยะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตำรวจเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิรับแจ้งเหตุพบศพทารกแรกเกิดถูกทิ้งในบ่อขยะท้ายหมู่บ้านไซงามตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมประสานนายปัญญาจินดาวงศ์นายอำเภอเทพสถิตและกู้ชีพตำบลโป่งนกและแพทย์เวรรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นที่ทิ้งขยะของชุมชนพบร่างทารกเพศหญิงแรกเกิดอายุประมาณ 1 วันน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัมมีแมลงวันบินตอมไปทั่วบริเวณ นอกจากนี้ยังพบผ้าอนามัยเปื้อนเลือดติดอยู่ด้วย สอบถามชาวบ้านที่พบศพอ้างว่านำขยะมาทิ้งแล้วได้กลิ่นคาวเลือดในถุงโชยออกมาจึงใช้ไม้เขี่ยดูพบว่ามีศพเด็กอยู่ในถุงดำดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพกลับไปให้แพทย์ผ่าตรวจโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต จากนั้นจะได้ประสานฝ่ายสืบสวนสภ.เทพสถิตและโรงพักอื่นๆช่วยกันติดตามหาตัวแม่ใจร้ายที่นำศพลูกมาทิ้งไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป